ก็ บอกที่คุยโต้ต่อเดียว เอาเบอร์มึงนั่นแหละ เดี๋ยวแล้วนี่ใครนี่มึงไหมนี่ มึงใช่ไหมมึงอยู่แก่ๆเอาโทรศัพท์ให้มึงที คุยเรื่องกับกูต่อเดียว
ไอ้ร้อยแล้วอ้วน พันพลื้อแล้ว
ได้ 089เบอร์มึง จดแต่ต้อง
กูจำได้เลย089
ให้ได้เลย ฮะ เดี๋ยว กูเล่นกับมันอยู่อ๋อ591
591
4954
4954เดี๋ยวกูโทรเองไม่พลื้อ มาเท่านั้นจำยากร้อย แล้วมึงได้บอกไหมเดียวว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์แล้ว
ไม่
ก็จะไม่บอกกันแล้ว
ได้เบอร์เลยก็โทรไปตา
เว้ยแกผมรวบโกบจริงกูยอมรับเลย เดี๋ยวกูโทรเอง รู้ติดแล้วไหม
อย่าหยาบของคุยเนียนจัก
แล้ว ไม่ต้องแล้วนะแกแล้วไม่ต้องแล้วนะตัว กลับมาเลยกลับมาเลยคือบัตรไม่ต้องแล้วแกใช่ไหมคือว่าเราเพราะไม่จ่าย ไอ้กวนปลอมแต่เจ้าสาวโด คือไม่จ่ายคือ โอ้นี่เบอร์ใครกับนี่เบอร์ใครกับ ที่ไหนกับนี่ ร้านใกล้ลงอ๋อ ไอ้ร้อยแกก็ได้ร้อยกันบ้าเลย
ใช่
ร้านใกล้ลง มันบอกว่ามันได้มาจ้องไอ้จ้องน้อยตัวเดียวไอ้ร้อย แต่มึงใครห้องตัวเดียว
ไม่รู้
ผมบ้ากันเลยบ้าไอ้เปรตนี่ก็เลยบ้าเลย
ชาวบ้านครับชาวบ้านครับ โลงมาแล้วครับ สองหน่วยครับ โลงครับ
ใช่ทำลับไปตายเปรตเจ้าของโลงมาแล้ว
โลงมาแล้วครับ โลง อันหลับกันอยู่เพครับ
ก็กับหลับอยู่ตั้งเรื่อง
บ้าจริง
นี่กูเตะตำปลื้อแล้ว คืนนี้พี่น้องมากันมากลมก็พัดไม่หยุด
อยู่หนูเด็กกระรำแล้วก้อยไม่รู้โดกก้อย เนี่ยจริงคนอีสานก็มาคืนนี้
น้อยอ่ะ
ของก็มาอยู่ระโดดลุย กูแหลงภาษาอีสานชัด
กูภาษาอีสานไม่เป็นแต่ภาษาใต้ได้
วันนี้มึงแหลงใต้แต่กูแปลเป็นอีสานให้เอง
เอาลองเลย
กูมาช่วยตื้อที่จำเลย
มึงแหลงใต้ มึงแหลงอีสาน กูแหลงใต้
มาลองเลย มึงกูแปลให้เอง
อันตัวข้าพเจ้า เป็นสาวขึ้นมา ได้ผัวคนหนึ่ง ผัวก็ทุ่มจ้ะ พอผัวทุ่มแล้ว ฉันต้องเลี้ยงลูกอยู่แต่เพียงคนเดียว
อันโตข้อย เป็นสาวส่ำน้อย อยู่มาบ่โดนก็เอาผัว เอาผัวแล้วอยู่บ่ได้ผัวก็ถิ่ม ผัวถิ่มข้อยต้องเลี้ยงบักหำน้อยอยู่แต่เพียงผู้เดียว
ชีวิตฉันมันจัดลำบาก ยังพ่อกับแม่ก็ตายโหงเหม็ด
คอยนี่ลำบากหลาย มีอีพ่อกับอีแม่กับสิเบง
อ้าว อีสานนี่สิเบง
เดี๋ยวแต่กูลองมั่งแล้ว
เอากันดิมีพ่อกับแม่ก็ตายโหงหมด
มีอีพ่อกับอีแม่ก็ตายเบิด บ่เหลือจักคน
แต่ฉันก็ต้องอดทน เกิดเป็นคนไม่ติดต่อไอ้ไร
คนเฮานั่น ถ้าเกิดมาแล้วบ่อดทนบ่อดกลั้นนี่ บ่ฮู้สิเกิดมาเฮ็ดหยัง คนเฮานี่
ถึงมาไม่พ่อลูกก็ฉันไม่ทุ่ม ฉันต้องเลี้ยงดูไม่ให้ชาวบ้านว่า
ถึงแม้นว่าพ่อเจ้าบ่มี อีหล่าบ่ต้องย้านดอกลูกเอ้ย พ่อบ่ถิ่มแม่บ่ถิ่มดอก ชาวบ้านบ่ได้ว่าลูกดอกเด้อ
คนเฮานั่นมีลูกถ้าบ่เลี้ยงบ่ฮู้สิมีเฮ็ดหยัง
คนเรายังลูกไม่เลี้ยงมันจะเกิดทำเฮ็ดแม่มเลย
ถึงแม้นว่าสิเป็นจังใดคนเฮาอย่าท้อเด้อ
ถึงปันปลื้อๆ ก็ โอ้ อย่าเล่นในผิดเลนนะ อีสานของกู อ๋อ เออ จริง
ฉันทำนาทำไร่
ข้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ้านฉันอยู่ระโนด
บ้านข้อยอยู่ขอนแก่น
ทำไมอยู่อย่างเดียวก็ไหม
ระโนดในอีสานล่ะ
บ้านฉันติดทะเล
บ้านข้อยติด ธ.ก.ส. อ๋อ ซอยอีสานไม่เลแหละ
ฉันยกขึ้นหัวเช้า อย่าได้ยินเสียงคลื่นในทะเลมันซัดฝั่งดังซา ซา ซา
ลุกขึ้นเมื่อเช้า เสียงเจ้าเดียดดอกเบี้ย ธ.ก.ส. มันขึ้นอยู่ซา ซา ซา
ฉันนอนอยู่ในบ้าน น้ำจากทะเลเข้าท่วมบ้านฉัน
ข้อยนอนในห้อง เจ้าหน้าที่ธนาคารพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามามัดข้อยถึงห้อง
ฉันหนีน้ำออกทางหลังบ้าน
ข้อยสิหนีแต่นายล้อมไว้เบิดแล้ว
ฉันทำไร่ทำนา
ข้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ผัวก็ไม่
ผัวก็บ่มี
แต่แรกเดือดร้อนผัวยังแต่ควายตาย
ผัวมีแต่ควายตาย